หลังจากที่มาร์ค มาเกซถูกดึงตัวขึ้นทีมโรงงานของดูคาติในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้เกรซินีต้องหานักแข่งคนใหม่เข้ามาแทนที่ ซึ่งก็มี สองถึงสาม รายชื่อที่มีข่าวเชื่อมโยง โดยคนแรกเป็นโจอันเมีย อดีตเพื่อนร่วมทีมของมาเกซที่เรปโซฮอนด้าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เป็นไปได้ ซึ่งอดีตแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบ ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่ฮอนด้ามาตลอดระยะหลัง ถึงขั้นมีข่าวว่าเจ้าตัวอาจคิด retire ในฤดูกาลหน้า ซึ่งถ้าหากเมียตัดสินใจย้ายไปที่เกซินี่ มันอาจช่วยให้เขากลับเข้าสู่เส้นทางอาชีพนักแข่งของเขาได้ และคนที่สองคือฟังโก โมบิเดลลี่ ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวอยู่กับพราแม็ก แม้ว่าช่วงหลังเขาจะมีผลงานที่ดีกับ จี พี ยี่สิบสี่ แต่จากการที่ต้นสังกัดอย่างพราแม็กมีข่าวลือว่าจะไปเป็นทีมรองให้กับยามาฮ่าในปีหน้า มันอาจทำให้ผู้กองแฟรงกี้พิจารณาย้ายออกจากพราแม็กได้ และนอกจากนี้ยังมีรายชื่อของอเล็กลิน ซึ่งสัญญาในปัจจุบันของเขากับยามาฮ่ากำลังจะหมดลง บวกกับทิศทางการพัฒนาตัวแข่งของยามาฮ่าที่ยังไม่ถูกตาต้องใจตัวนักแข่งมากนัก ก็อาจจะทำให้นักแข่งชาวสเปน ตัดสินใจย้ายไปเกซินี่ที่จะได้ใช้รถดูคาติ จี พี ยี่สิบสี่ ในฤดูกาลหน้า และนักแข่งคนสุดท้ายที่มีข่าวเชื่อมโยงก็คือ ลาอูเฟอร์นันเดส จากทีมแท็กเฮาส์ที่ตอนนี้ผลงานของเจ้าตัวเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่สำหรับลาอูอาจจะมีความเป็นไปได้น้อยที่สุด เพราะทางมาซิโม ริโวล่าเคยให้สัมภาษณ์ว่า ตัวเขาต้องการเก็บดาวรุ่งชาวสเปนรายนี้ไว้กับทีมต่อไป ก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าบทสรุปสุดท้ายแล้ว เก้าอี้ทีมต่างๆ ในฤดูกาลหน้าจะมีหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนกันบ้าง และทั้งหมดก็คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ